ณโรงเรียนเก่าแก่แห่งหนึ่งชื่อโรงเรียน วาสุกรี ที่ตั้งตระหง่านมาเป็นเวลานับร้อยปี เรื่องเล่าสยองขวัญเกี่ยวกับการหายตัวไปของ ครูจันทร์ ครูสาวแสนสวยผู้เป็นที่รักของลูกศิษย์ทุกคน มักถูกเล่าขานกันในยามค่ำคืนที่ลมพัดหวีดหวิวผ่านหน้าต่างบานเก่า ครูจันทร์หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายสิบปีก่อน ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน ไม่มีศพ ไม่มีจดหมายลา มีเพียงห้องเรียนที่ยังคงเปิดไฟสว่างโร่ในบางคืน และเสียงเปียโนที่บรรเลงเพลงเศร้าแว่วมาตามลม วันหนึ่งนักเรียนรุ่นใหม่กลุ่มหนึ่งนำโดย แบงค์ หัวหน้าแก๊งจอมซ่าท้าทายกันว่าใครจะกล้านอนค้างคืนที่ห้องดนตรี ห้องที่ร่ำลือกันว่าเป็นที่สิงสถิตของครูจันทร์ ไม่มีทาง เรื่องผีหลอกนั่นมันงมงายทั้งนั้นแหละ แบงค์พูดพลางหัวเราะอย่างไม่กลัวเกรง เดี๋ยวคืนนี้เราจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเองว่ามันไม่มีอะไร เมื่อตกกลางคืนแบงค์และเพื่อนๆลอบเข้ามาในโรงเรียนอย่างเงียบเชียบ หัวใจของทุกคนเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นปนหวาดกลัว พวกเขาเดินตรงไปยังห้องดนตรีห้องที่เงียบสงัดและมืดมิดมีเพียงแสงจันทร์สลัวสลัวลอดผ่านหน้าต่างบานเก่าเข้ามา พอเข้ามาข้างในพวกเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นเปียโนเก่าแก่